รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มันอาจจะมีดีซ่อนอยู่แล้วพ่อกำนัน
ถูกต้องนะไอ้ผิว
จัดเลยนี่อาจจะเป็นศพต่อไปของพ่อกำนัน
อ่ะ
หรือพ่อกำนันอาจจะเป็นศพไปซะเอง
ไม่ใช่พ่อกำนันอย่างฉันไม่มีทางหรอก
เราก็มีพ่อที่ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่ต้องช่วยกันกับพี่เจี๊ยบ
ครับผม
หัวอกเดียวกัน
ครับออกนี้
ตอนรับเข้าสู่เป่ายิงฉุบเงินล้านกับสัปดาห์นรกที่ยังไม่จบง่ายๆนะครับผู้เข้าแข่งขันที่อยู่กับเราตั้งแต่ตอนที่แล้วนี่ก็คือคุณแซงที่แม้จะดูไม่ใช่คนตลกโปกฮานะครับแต่ก็มีลูกโต้ตอบที่ทำให้พิธีกรของเรานี่อึ้งไปชั่วขณะได้เหมือนกันวันนี้เขาต้องมาต่อสู้กับเพชฌฆาตระดับสองกะโหลกอย่างคุณจักรบุ๋มมาดูกันซิว่าผลการแข่งขันจะสนุกและลุ้นระทึกได้แค่ไหนไปชมกัน
ตัวขึ้นมาอยากจะมาเจอคนนี้ฮะ
ผมชอบนักมวยแบบนี้ครับผม
นี่น่าล่ะครับก่อนลงมานี่เพชฌฆาตจักรบุ๋มนี่ถึงกับตะโกนขันอาสาเป็นการใหญ่ฮะระบบคอมพิวเตอร์ก็เลยเลือกให้ได้ดั่งใจพอดีเราก็ต้องไปดูเพชฌฆาตจักรบุ๋มขันอาสาเพื่อยืนยันกันเลย
ต้องเจอกับข้า
ใช่
เอาแล้ววะ
ที่เต้น footwork ตลอดเวลานี่แสดงว่าเขากำลังใช้ขาแข้งเขาหลอกล่อพวกเราอยู่ทำตัวแบบเจียมเจียมถามคำตอบคำ
ครับ
ไอ้นี่นะมันคมชะงัดนักนะ
อ๋ออาจจะมีมีมันอาจจะมีดีซ่อนอยู่แล้วพ่อกำนัน
ถูกต้องนะไอ้ผิว
ไอ้ผิวพ่อกำนันไอ้ผิว
ไอ้ผิวอ่ะพ่อกำนันมั่นใจแค่ไหนล่ะผิวอยากรู้เหลือเกิน
แล้วว่าไงไอ้ผาด
โอ้โหกลายเป็นไอ้ผาด
ไอ้ผาดไก่ผิว
มั่นใจ
มั่นใจนะ
แน่นอน
พ่อกำนันจัดเลยนี่อาจจะเป็นศพต่อไปของพ่อกำนันหรือพ่อกำนันอาจจะเป็นศพไปซะเอง
ไม่ใช่พ่อกำนันอย่างฉันไม่มีทางหรอก
พ่อกำนันเผื่อหน้าที่ไว้ให้อายด้วยเวลาแพ้มัน
เผื่อหน้าที่ไว้ให้อาย
ขอบใจที่ทักพ่อกำนัน
ปรึกษาแม่ลำเจียดด้วย
แม่ลำเจียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เมียพ่อกำนันเหรอเนี่ยเดี๋ยวใส่เราไปงมหอยในนานะโอ้โหตะไคร่ยังขึ้นคางอยู่เลย
เขา
อย่าอย่าเป็นกรรมการ
พร้อมนะ
พร้อม
เพชฌฆาตสองศพที่ชื่อว่าแจ็คกระบุ๋มนี่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาคุณหวาดกลัวไหม
แพ้ถ้าใครแพ้นี่ตัดนิ้วเลยไหม
เฮ้ย
ตัดนิ้วออกเลยไหม
ก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
พี่ตัดกี่นิ้วอ่ะ
เอ้ยโอ้โห
เป็นไงล่ะครับคุณจักรบุ๋มทำเป็นขู่เขาเจอคุณแซงเข้าไปนะครับแกมั่นใจถึงกับอึ้งไปเลยจ้ะ
พ่อกำนันเก็บนิ้วไว้ประคองตัวเองด้วย
เออพร้อมนะพร้อมมาเลยประจำที่ขั้นเงิน หนึ่งพัน บาท
กรรมการประจำที่ครับ
เดี๋ยวนะถอยจนจะทับกูอยู่แล้วเนี่ยเออมัน
คุณเวิร์กคุณเวิร์ก
ผู้เข้าแข่งขันฟังกติกาจากผมก่อนนะครับ
ครับผม
เมื่อผมสั่งว่าเตรียมให้นำมือข้างที่จะออกอาวุธแนบตัวไว้แบบนี้นะครับ เมื่อผมให้สัญญาณว่าไปให้ออกอาวุธพร้อมกันสามจังหวะแบบนี้นะครับหนึ่งสองออกอาวุธ
ครับผม
ดูอีกทีนะครับ
จ้ะ
หนึ่งสองออกอาวุธ ในกรณีที่ออกอาวุธไม่พร้อมกันผมจะสั่งยุติการแข่งขันและแข่งใหม่
ครับผม
เข้าใจนะครับ
ครับผม
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เอาละ
เอ็งมั่นใจนะไอ้จอน
อันนี้ไอ้จอนเหรอเนี่ย
ไอ้จอนนะไอ้ถึงไอ้ผาด
พร้อมนะครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมเตรียม ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
ยกที่หนึ่งระหว่างคุณแสงผู้ใสซื่อกับเพชรฆาตจักรบุ๋มผู้เจนจัด
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนะครับ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกำนัน
พ่อกำนัน
ไม่ออกทรงนี่แล้วพ่อกำนัน
ขยันคุยเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพ่อกำนัน
เกิดอะไรขึ้นพ่อกำนัน
พ่อกำนันน่ะเดามันพลาด
อ๋อ
แต่เขาบอกแล้วไงว่าไอ้ตัวนี้มันคม
อ่า
กำลังจะบอกให้ทุกคนอย่าประมาทในตัวนี้
พ่อกำนันเอานิ้วเลยไหม
เฮ้ยโอ้โห
จะตัดนิ้วที่พ่อกำนัน
พี่บอกว่าจะตัดนิ้ว
นิ้วงอยังตัดอีกแล้วเนี่ย
เอาพ่อเดี๋ยวเอาพ่อกำนันกลับนาไปก่อน
ขอบคุณพี่แจ็คกระโบ
เฮ้ยอย่าประมาทพวกมันนะ
แม่พ่อกำนันคุยไว้เยอะเลยครับพอแพ้เข้าไปนี่คุณกิฟต์แกเลยถล่มซ้ำซะเลยส่วนคุณแซงนี่แกก็คงฮึกเหิมได้ใจแล้วครับงานนี้
มามา
โอ้โหพ่อกำนันลงมาอายแท้
ๆแซงคุณเริ่มต้นได้ดีมากเมื่อกี้การออกนี่คุณดูมั่นใจเลยวันนี้คุณเตรียมตัวมายังไง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย
ครับผม
แสดงว่าตอนออกมานี่คุณไม่ได้คิดไว้ก่อนเลย
ไม่คิดอะไรเลยครับขี่รถมาเลยครับ
ขี่รถมาเลย
ครับผม
ๆแน่วแน่นะฮะ
แซงเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีครบทุกอย่าง
ยกเว้นอะไรฮะ
อนาคตฮะมองไม่เห็นเลยไม่ได้เตรียมการไม่ได้มีการวางแผนอะไรมาก่อนเลยโอเคไม่แน่อย่างที่บอก
ครับผม
ชายผู้นี้อาจจะเป็นคนคว้าเงินล้านจากเราไป
เอาใจช่วย
มั่นใจนะตอนนี้เริ่มต้นแล้วนะฮะรางวัลสะสม หนึ่งพัน บาท
ไปกันต่อฮะ
สองพัน บาทนะไปกันต่อเลยนะขั้นเงิน สองพัน บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ
เอาแล้วเว้ย
ไล่
มันล้มพ่อกำนันลงไปแล้วเว้ย
ไล่
งานนี้เห็นทีคงต้องส่งคนสวยมาปราบบ้างแล้วครับเผื่อคุณแซงนี่แกจะได้แพ้ทางคนสวยช่างพูดช่างเจรจาอย่างเพชรฆาตน้องดาวบ้าง
ต้อนรับเพชรฆาตดีเจดาวโอเก
ไม่สบายก็นอนสักตื่นก่อนก็ดีนะเอาละมา
ก็เห็นเขา footwork ก็เลยจะมา footwork บ้าง
ระวังกางเกงขาดดิออกนะฮะ ดาวคุณดูฟอร์มการเล่นจากข้างบนเป็นไงผู้หญิงคนนี้
เพิ่งคุยกับพี่เขาเองว่าแบบไม่อยากเจอคนนี้เลย
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรฮะ
รู้สึกกลัว
กลัวนี่กลัวกลัวฝีมือในการเป่าฉุบหรือดูจากรูปร่างฮะ
กลัวโดนต่อย
อ๋อโดนต่อย
กลัวโดนต่อยจริงดูแบบ
แม่ลักษณะคุณดาวนี่ถ้าจะกลัวจริงแล้วครับสะดุ้งซะสุดตัวเลย น่านะครับจะไม่กลัวได้ไงครับก็คุณแซงแกเล่นแลบลิ้นออกมาหลอกซะอย่างนั้นครับคุณดาวแกเข้าใจว่าเป็นงูหรือเปล่าแล้วเนี่ย
มั่นใจนะ บอกเลยว่าเพชรฆาตกี่ตอนนี้สี่ศพสี่ศพของเราเนี่ย
ศพนะฮะคุณดาวฮะสองสองนะ
เพชรฆาตสองศพบอกเราว่ากลัวผู้แข่งคนนี้เหลือเกิน เขากลัวเราขนาดนี้น่าจะได้เปรียบนะ ตั้งใจให้ดีพร้อมเลยนะประจำที่นะขั้นเงิน สองพัน บาทกรรมการ
ลุยครับ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ยังไม่ใช้นะครับ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อม เตรียม
เอาละเอาละ
ยกที่สองของคุณแสงมาดูซิว่าเขาจะทำให้เพชรฆาตดาวกลัวได้จริงหรือไม่
ใจอย่างเห็นได้ชัด
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสมอครับ
เอาแล้วเสมอเสมอโอ้โห
เสมอตลอดเลยเนาะ
ดาวฮะผลออกเสมอเนี่ยทำให้คุณเริ่มแบบยิ่งประหม่าป่ะฮะ
ไม่ค่ะรู้สึกมั่นใจขึ้น
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าผลเสมอในยกนี้นี่จะทำให้ใครกลัวใครแต่ที่แน่ๆครับเพชรฆาตดาวนี่เริ่มไม่กลัวแล้วแหละ
โอเคเช็คเช็คก่อน
โดยสถิติแล้วเนี่ยดาวโอเกตเนี่ยมีผลเสมอค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเล่นมาเนี่ย
เยอะมากจริง
ชนะห้าแพ้ห้าเสมอเก้าอ่ะโอ้โหเป็นการบอกใบ้นะฮะว่าใครที่เจอเพชรฆาตดาวโอเกตนะเปิดฉากนะให้ใช้ตัวช่วยเสมอถือว่าชนะก่อน
อ่าดีนะฮะ
ไม่แน่อาจจะเป็นทางเลือกสำหรับคุณนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คุณยังตัดสินใจได้นะฮะในคราวต่อไปนะฮะ
ยังยืดเยื้อที่ขั้นเงิน สองพัน บาทกรรมการ
นี่เพชรฆาตสาวหวานดาวโอเกะครับเธอมีการส่งจูบให้ผู้เข้าแข่งขันเสียด้วยกะให้ควายเขวกับเสน่ห์ที่หวานไปละสิท่าเอายิ่งมาบ่อยครั้งนี่ยิ่งมากประสบการณ์เลยนะเนี่ยโอ้โหเห็นเห็น
ช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ใช้นะครับ
ไม่ใช้นะ
พร้อมนะครับ
พร้อมจ้า
ถ้าพร้อมเตรียม
ยกที่สามของคุณแซงกับเพชรฆาตดาวเขายังไม่ใช้ตัวช่วยเลยนะครับเพราะว่ายังชิวๆอยู่นั้นเนี่ย
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห จากไม่มั่นใจดูนะฮะ
ก็ไม่มั่นใจจริงนะ
เป็นไงพอรับมือผู้ชายคนนี้คุณสัมผัสได้ถึงอะไร
เดาไม่ออก
เดาไม่ออกเลย
เดาไม่ออกเลย
อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าเขามานิ่งๆเลยใช่ไหมฮะ
แล้วเขาหลบตาอย่างเงี้ยตลอดเลยอ่ะ
อ๋อ
ตลอด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับผม
ลุกลี้ลุกลนอะไรฮะเออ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 
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
บอกเลยว่านี่กลายเป็นผู้แข่งขันนะฮะที่เหล่าบรรดาเพชฌฆาตต้องจับตามองแล้ว
ครับผมก่อนก่อนอื่นนะขอบคุณนะเพชรฆาตดาวโอเค
คุณแซงนี่คงจะมีดีซ่อนอยู่นะครับอย่างที่เหล่าเพชฌฆาตได้บอกไว้จริงๆเขาสามารถฝ่าด่านเพชฌฆาตไปได้แล้วสองคนนะฮะตกลงสัปดาห์นรกนี้เป็นของผู้เข้าแข่งขันหรือของเพชฌฆาตกันแน่ละเนี่ยโอ้ย
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะฮะโอ้โหคุณมาช้าๆแต่แบบชัวร์ๆเลยนะ
ครับผม
ตัวช่วยยังอยู่ครบเงินรางวัลสะสมมาละ
สองพัน บาท
เป็นไงความรู้สึกตอนนี้
เฉยๆครับพี่
เฉยๆเลยนะ
ใจขึ้นไหมฮะ
มั่นใจครับ
มั่นใจขึ้นนะ
ไม่มีความกดดันไม่มีความตื่นเต้นอะไรเลย
คนล้านหนึ่งเจอกับใคร
ล้านหนึ่งเจอใครเจอกับผมเนี่ยนะล้านหนึ่ง
ไม่ผมถามไม่เฉยผม
ขอให้ได้เจอฮะขอให้ได้เจอฮะ
ผมบอกเลยนะจากประสบการณ์อย่าว่าแต่ล้านหนึ่งเลยฮะ
ทำไมฮะ
สักสี่พันก็หรูแล้ว
ผมเอาสามพันก็พอพี่
สามพันก็พอนะ
ไม่แน่ฮะเขาอาจจะไปได้ไกลเพราะตัวช่วยเขายังอยู่ครบสามตัวช่วยเลย
เออเออไม่แน่ไม่แน่
ถูกต้อง
มาเลยฮะขั้นเงิน สามพัน บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ ไล่
เออมาแล้วเราจัดการหน่อยละ
ไล่
แม่ โอ้
เห็นทีงานนี้คงจะเป็นสัปดาห์นรกสำหรับคุณแซงซะแล้วครับเพราะนี่คือเพชฌฆาตสามกะโหลกเลยนะระดับเป่ายิงฉุบพระราชาเลยทีเดียวจะบอกให้เอาสิ
เพชฌฆาตแจ็ค เอ เอฟ
บอกเลยว่าถ้าไม่นับเอวิทิตและตัวหัวหน้าของเรา
ครับผม
นี่ถือว่าเป็นเพชฌฆาตที่กำลังมาแรงเลยสร้างผลงาน
เป็นไงล่ะครับนี่คือโปรไฟล์ย่อๆที่พิธีกรเราอธิบายเจอระดับปรมาจารย์อย่างคุณแจ็คคุณแซงนี่จะได้ไปต่อไหมล่ะเนี่ยเรามาลุ้นชะตากรรมของคุณแซงกันช่วงหน้าดีกว่าครับ
แล้วความน่ากลัวของเขานะตัวช่วยสามตัวช่วยเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเอาเขาอยู่เลยหรือเปล่า
เหมือนมันเขาเรียกเป็นม้ามืดอะคือเดาไม่ออกเหมือนกันตอนแรกมานึกว่าจะแบบ ง่ายๆอะไรเงี้ย
พอกำนันว่าแน่ๆตายตั้งแต่ตัวแรกเลย
ไม่กลัวเหมือนเดิม
ไม่กลัวไม่กลัว
นี่คือคำแนะนำนะผมว่า
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ถ้าไม่นับเอวิทิตแลนด์ตัวหัวหน้าของเรา
ครับผม
นี่ถือว่าเป็นเพชฌฆาตที่กำลังมาแรงเลยสร้างผลงาน
ถูกต้องฮะ
สถิตินี่เพิ่งแพ้ไปหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง
ครับผม
กี่ศพแล้วในมือฮะสามศพฮะ
แล้วความน่ากลัวของเขานะตัวช่วยสามตัวช่วยเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเอาเขาอยู่เลยหรือเปล่า
ใช่แพ้ปังชุมต่อยกับมันก็เอามันไม่ลงฮะ โอ้โห แจ็ค
ครับผม
ผู้ชายคนนี้ดูเหมือนม้ามืดนะ
ก็
เหมือนไม่ธรรมดาดาวโอเกะบอกเดาไม่ออก
เดายากเหมือนกันครับเดายากครับ
จากการประเมินอยู่ด้านบนคุณมองเห็นอะไรจากเขาฮะ
ก็ เหมือนมันเขาเรียกเป็นม้ามืดอะคือเดาไม่ออกเหมือนกันตอนแรกมานึกว่าจะแบบ ง่ายๆอะไรเงี้ย
พ่อกำนันว่าแน่ๆตายตั้งแต่ตัวแรกเลย
ครับครับ
เนี่ยเดี๋ยวที่พ่อกำนันนั่งเป็นลูกขนุนเก่าอยู่ข้างบนเลย
บ้าก็ใส่
กำลังกำลังวิเคราะห์มันอยู่
คนนี้นี่ต้องบอกเลยว่านี่ดาวรุ่งเลยแซงเกมคุณอาจจะจบตั้งแต่ตอนนี้ อยากจะบอกอะไรเขาหน่อยไหมฮะ
ไม่กลัวเหมือนเดิมพี่
ไม่กลัวไม่กลัว
นี่คือคำแนะนำนะผมว่าคุณควรใช้ตัวช่วยเลย
แซงบอกว่าแพ้ปังฉุบแต่ผมพกเหล็กคุชาร์ป
เดินออกปุ๊บ
มั่นใจนะมั่นใจนะมาเลยฮะขั้นเงิน สามพัน บาท
กรรมการประจำที่ครับ
เอาแล้ว
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ ไม่ใช่ฮะเอาแล้ว
เด็ดเดี่ยวนะ
เอาแล้วเอาแล้วบอกเลยว่าถ้าเกิดแจ็ค เอ เอฟ พ่ายกับแซงแล้วก็แผงผู้พิทักษ์สั่นสะเทือนแน่นอนผมบอกเลยผมบอกเลย
พร้อมนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อม เตรียม
เอาแล้ว
ยกที่สี่ของคุณแซงกับคุณแจ็คเพชรฆาตสามกะโหลกเขาบอกว่าไม่กลัวคุณแจ็คนะจริงหรือเปล่าเนี่ย
ฟังสัญญาจากผมนะครับ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนะครับ
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห เป็นไงคุณคุณเดาเกมไม่ถูกเลย
เดาไม่ถูกครับเดาไม่ถูก
เมื่อกี้คุณแจ็คอะไรคุณถึงตัดสินใจออกค้อนฮะ
เมื่อกี้เขาเพิ่งกันไกรชนะมาแล้วก็ไอ้พวกพยองเดชเนี่ยมันจะออกกันไกร
อ๋อ แต่ปรากฏว่าผิดคาดออกกระดาษทั้งนั้น
เออออกกระดาษ
โอ้โห
มานิ่ม
โอ้โหคุณแจ็คต้องกลับไปทำใจแล้วขอบคุณคุณแจ็คเอเอ
เอาทำไมมาไวไปไวอย่างนั้นล่ะครับท้อคุณแจ็คมันเสียชื่อไหมล่ะปะท้อ
อืม
โอ้
การการโดน
เอาละเอาละ
โอ้แล้วคุณแจ็ค เอ เอฟ เนี่ยถือว่าเป็นปรมาจารย์ของเหล่าบรรดาผู้พิทักษ์ในการทำนายผลเลยนะฮะ
แปลว่าลูกศิษย์ลูกหาแจ็ค เอ เอฟ เสียขวัญกันหมดตอนนี้
เสียขวัญแล้วตอนนี้
เงินรางวัลสะสมมาแล้ว สามพัน บาท สัปดาห์นรกเนี่ยมันต้องเจอผู้แข่งขันที่สมศักดิ์ศรีกันแบบนี้
ครับผม
ดูอาจจะกองกองแกงแกงนะ
ฮะ
นี่อย่างที่พ่อกำนันบอกนี่คมในฝัก
ครับผม
ตอนนี้คุณกำลังจะไปที่ขั้นเงิน สี่พัน บาท
และที่สำคัญตัวช่วยสามตัวช่วยอยู่ครบเลยคุณกะจะใช้ตอนไหนฮะ
ฮะ
ไม่รู้ครับ
บอกเลยว่าเกมคุณกำลังสวยมาก และคุณอาจจะพิชิตเงินล้านจากเราได้ตั้งใจให้ดีทำยังไงมาให้ทำแบบนั้นแหละนะฮะ พร้อมนะขั้นเงิน สี่พัน บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ
เอาละฮะ
ไล่
โอ้โหโอ้โหเฮียอ้วนประกาศแก้วไม่กลัว
ไล่
ลงมาเลยลงมาเลยนี่เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
พี่เอจัดการหน่อย
โอ้
พี่เอตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไล่
ไปไปโอ้ยนี่ ต้องเจอคนนี้ โอ้ย
เอาละครับงานนี้ไม่รู้ว่าคุณแซงนี่จะตั้งรับอย่างไรนะฮะเพราะชายคนนี้คือเพชฌฆาตจอมหลอกลวงระดับแถวหน้าจริงๆโอ้โห
ต้อนรับเพชรฆาตแจ็คเชิญยิ้ม
ผมบอกเลยว่ามวยถูกคู่
และที่สำคัญนี่ถือว่าเป็นความหวังของพวกเราเลยนะของเราบรรดาเพชรฆาต
ดูดูปล่อยให้เขาคุยกันปล่อยให้เขาคุยกัน
ดีฮะ
ผมพูดตรงๆนะครับ ผมกลับรู้สึกว่าผมอยากจะให้เงินน้อง
แหมเปิดตัวซะพ่อพระเลยนะจ๊ะคุณแจ็คเห็นพูดอย่างนี้ทีไรเนี่ยผู้เข้าแข่งขันน้ำตาตกในกลับบ้านทุกที
อยากจะยอมแพ้แล้วก็ให้เงินน้องเพื่อให้เงินน้องเนี่ยไปใช้หนี้
นี่
งั้นงั้นกระเป๋าตังค์อยู่ไหนล่ะฮะ
เดี๋ยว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 
พี่ก็ไม่ใช่คนตลก
พี่จะให้น้องพี่พูดได้เลยนะครับผม พี่จะออกไอ้นี่ เพราะฉะนั้นแล้วหนทางที่น้องจะได้เงินจากพี่เนี่ย
พี่ออกนี่ใช่ไหม
ต้องค้อนอย่างเดียว
แล้ว
พี่ออกปุ๊บสี่พันเอาไป พี่ออกนี่จริงๆ
เอาละนี่ไงล่ะ
น้องต้องออกค้อนถ้าอยากได้ตังค์ต้องออกค้อน
เออเอาละไง
ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าคำพูดของคุณแจ็คแกนี้เป็นอย่างไรนะฮะส่วนเรื่องที่แกจะออกตามที่พูดไหมเนี่ยอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณละกัน ดูแล้วเหมือนคุณแสงแกจะเชื่อซะด้วยสิครับเนี่ยโอ้
เอาแล้ว
พี่แจ็คเขาคนจริง
คนจริง
หลายเทปถ้าคุณผู้ชมดูจะต้องรู้ว่าเขาคนจริง
เราอยากให้เขาไปใช้หนี้กับพ่อกับแม่เขา
ครับผม
เราก็มีพ่อที่ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่ต้องช่วยกันกับพี่เจี๊ยบ
ครับผม
หัวอกเดียวกันพี่ออกนี่
อือหือถึงขั้นเอาพี่เอาพ่อมาอ้างเลยนะครับเพิ่มความเชื่อถือไปได้อีกแหมแต่จะเชื่อได้จริงหรือเปล่าเนี่ยต้องติดตามชมกันในช่วงหน้าจ้า
เรามีโอกาสก็อยากแบ่งปันกับน้องบ้าง
ยินดีครับ
กตัญญูเจอกตัญญู
ถ้าน้องอยากได้น้องเอาไปแค่นั้นเอง
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับไม่ใช้นะครับ
ไม่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องเพราะว่าเขาไม่ใช้เนี่ยเก็บไปใช้กับพี่เอ
อ๋อ
เพราะยังไงเขาต้องชนะเราอยู่แล้ว
อ๋อ
พ่อแม่ต้องใช้หนี้น้อง พี่ออกโอ้โห
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
พี่พูดเลยนะครับผม พี่จะออกไอ้นี่ เพราะฉะนั้นแล้วหนทางที่น้องจะได้เงินจากพี่เนี่ย
พี่ออกนี่ใช่ไหม
ต้องค้อนอย่างเดียว แล้วพี่ออกปุ๊บสี่พันเอาไป พี่ออกนี่จริง
เอาละนี่ไงล่ะ
น้องต้องออกค้อนถ้าอยากได้ตังค์ต้องออกค้อน
เออเอาละไงนี่เอาละ
พี่แจ็คเขาคนจริง
ถ้าคุณผู้ชมนะครับพอจะดูคนออกบ้างเนี่ยอยากให้ดูสีหน้าและแววตาของเพชรฆาตแจ็คครับว่าเขามีความจริงใจสักแค่ไหนนั่นแหละครับกับผู้ชายคนนี้เราต้องดูกันยาวๆครับ
คนจริง
หลายเทปถ้าคุณผู้ชมดูจะต้องรู้ว่าเขาคนจริง
เราอยากให้เขาไปใช้หนี้กับพ่อกับแม่เขา
ครับผม
เราก็มีพ่อที่ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่ต้องช่วยกันกับพี่เจี๊ยบ
ครับผม
หัวอกเดียวกันพี่ออกนี่
นี่
เรามีโอกาสก็อยากแบ่งปันกับน้องบ้าง
ยินดีครับ
กตัญญูเจอกตัญญู
ถ้าน้องอยากได้น้องเอาไปแค่นั้นเองง่ายๆแล้วไม่ต้องขอบขอบคุณพี่เลย นะพี่ออกนี้
ไม่ต้องการคำขอบคุณด้วย
ไม่ต้องการไม่ต้องการ
ไม่เอาเลยฮะ
อยากช่วยจริง
ๆเอาละฮะมาเลยฮะขั้นเงิน สี่พัน บาทกรรมการ
ประจำที่ครับ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างบนนั้น
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
เล็มตลาดข้างบน
ไม่ใช้นะครับ
ไม่ใช้
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องเลยฮะ
ถูกต้องเพราะว่าเขาไม่ใช้เนี่ยเก็บไปใช้กับพี่เอ
อ๋อ
เพราะยังไงเขาต้องชนะเราอยู่แล้ว
อ๋อ
แหมคุณแจ็คนี่วางแผนให้คุณแซงเสร็จสับเลยครับสงสัยจะเห็นใจกันจริงๆแล้วนะ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเตรียม
ดูฮะ
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
ประกาศเลยว่าจะออกกรรไกรให้คู่ต่อสู้ออกค้อน ดูว่าแฟรงค์คิดอย่างไร
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสมอครับ
ดูดู
พี่เขาให้
ทำไมไม่เอาทำไมไม่เอา
คุณแจ็คนี่แกเป็นคนพูดจริงทำจริงครับแกบอกว่าจะออกกรรไกรนะฮะก็ออกจริงๆครับแหมแต่น่าเสียดายครับที่คุณแซงก็ยังไม่เชื่อในความหวังดีของคุณแจ็คเล่นเอาคุณแจ็คนี่หัวเสียไปเลย
ใจเย็นพี่เด็กมันไม่รู้เด็กมันไม่รู้พี่เด็กมันไม่
พี่ อยากให้
เด็กมันไม่รู้
คุณนะผู้แข่งขันก็มันหยามน้ำใจคุณให้แล้วเหมือนปัดทิ้งเลย
เอ้าไปบิ้วอย่างนั้นซะอีกเดี๋ยวคุณแจ็คแกก็ของขึ้นหรอกครับนะเน็ก
เด็กมันปฏิเสธน้ำใจก็มัน
เฮ้ยน้อง
เออ
น้อง พ่อแม่ต้องใช้หนี้น้อง
นั่น
พี่ออก
เอางี้เด็กอาจจะระแวงเด็กอาจจะระแวง
ครับนะ
ต่อไปเอายังไงดี
เด็กมันไม่เชื่อใจ
เด็กมันยังระแวงตอนนี้เด็กมันเชื่อใจแล้วเอาไงดี
พี่ให้โอกาสอีกครั้ง
นั่นต้องอย่างนั้นครับคุณแจ็คเป็นผู้ใหญ่แต่ใจมันต้องกว้างครับรู้จักให้โอกาสคนน่ะ
ต้องฟังเป็นเด็กต้องฟัง
พ่อพาอยู่พ่อไปกินข้าว
เดี๋ยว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 
ตลอดเลยคนนี้
เดี๋ยว
ให้น้องก่อน
เออ
ให้น้องฟังฟัง
พี่ให้อีกครั้งหนึ่งนะ
ฟังพี่เขา
แล้วพี่ไม่มีพลิกแพลง
อืม
เพราะว่าผู้แข่งขันเด็กเยอะนะและพี่ก็อยากให้ด้วย คราวนี้ นี่
ค้อน
อันนี้
เป็นผู้พิทักษ์ที่ใจกว้างจริงๆครับบอกไปก่อนอีกแล้วนะฮะว่าจะออกค้อนแหม่สุดยอด
อ่า
ถ้ามานี่ปุ๊บชนะเอาตังไป
อ่า
พี่เอพี่เอเก่งมาก
โอเค
อยากให้
มา
แค่นั้นเอง
นี่
เมื่อกี้แสดงความบริสุทธิ์ใจแล้ว
ถูกต้อง
พูดอย่างไหนออกอย่างนั้น
ถูกต้อง
ขั้นเงิน สี่พัน บาทกรรมการ
ประจำที่ครับ ดูใจพี่เขาไอ้น้องเอ้ย
เออ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ดีมากถูกต้องเก็บไว้ใช้รอบสักแสนหนึ่ง
โอ้ย
พี่เขาแนะนำทุกอย่าง
อ่า
เป็นผู้พิทักษ์ที่มีน้ำใจดีงามจริงๆครับและจะปกป้องเงินรางวัลของเราได้อย่างไรล่ะเนี่ยแบบนี้ <laughs> โอ้ยความสนุกสนานยังไม่หมดแค่นี้นะฮะยังไงก็ติดตามชมกันต่อได้ในตอนหน้าครับกับเป่ายิงฉุบเงินล้าน
ไหนอะ
ไหนอะ
เขาออกกระดาษแล้วอะอะไรอะเขาออกกระดาษอะ
เรียบร้อย
ให้หัวเราะไปก่อน
ทำไม
เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควายครับนี่แสงบอกว่าคราวหน้าเนี่ยไม่ได้กินแล้วครับขั้นเงิน
เออ
สี่พัน บาทกรรมการ
ประจำที่ฮะฟังทัศนะของพี่แจ็คอีกครั้ง
พี่ขอโทษแล้วกัน
นี่พี่เขาขอโท
พี่ขอโทษหยอกเย้ากระเซ้า
พี่หยอกอะไรอีก
อะไรนะนี่นี่
ขอมิตรภาพคืน
ขอเขาเรียกว่าผูกสัมพันธ์ทำไมตรี
อ๋อถ้าอยากได้ตังค์ต้องออก
กระดาษน้องมานี่ชึบปึ๊บ
นี่
พี่ไม่มีทางพลิกแพลงเป็นค้อน
ได้
ผมอยากครับผม
นี่
เฮ้ยมาเนี่ย
ไป
สูงเงินล้าน